มาค่ะ จอยจะพาเข้าไปใน TJ Maxx นะคะ มาดูกันว่าเซลล์เยอะไหม เพิ่งเห็นอันนี้นะ Love the Level 129 นะคะ เซลล์เหลือเท่านี้ เป็นชุดเดรสผ้าลายฉลุ แล้วให้ดู เลเวลเดียวกัน 10 เหรียญ กับ 100 กว่าเหรียญ เดี๋ยวจอยจะลอง search ใน eBay ดูก่อนนะคะ ว่าเขาขายเท่าไหร่ จอยก็ไม่รู้จักนะแบรนด์นี้ แต่จอยเพิ่งมาเห็นตัวเนี้ย มันแบบตั้งไว้แพงแล้วนี้ 10 เหรียญเอง อันนี้นะ อันนี้ป้ายเหลืองแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ถูกสุดๆอะค่ะ อันนี้เป็นเหมือนแจ็คเก็ต คือราคาแพงกว่าคราวที่แล้วเยอะเลยนะ คราวที่แล้วถูกกว่าเยอะเลยค่ะ จอยนึกว่ามาแบบ2 อาทิตย์ผ่านไปน่าจะถูกนะ แต่ไม่ถูกอะ อันนี้มิซ่าเหลือ 44 อันนี้ก็ Lucky Brand นะคะไม่เซล โอเค ตอนนี้จอยเข้ามาอยู่ใน Marshalls นะคะ ก็มาเจอป้ายสีแดงมาดูกันว่าสินค้าลดราคายัง อาทิตย์ที่แล้วจอยไม่ได้มา Shopping นะคะ เพราะกะว่าเดี๋ยวรออีกสักพักก็น่าจะลด ก็ยังป้ายแดงอยู่นะคะ ยังป้ายแดงอยู่ยังไม่ลดนะคะ ถ้าลดจริงๆจะต้องเป็น ป้ายเหลืองแบบนี้แล้วทุกสัปดาห์ราคาก็จะลงถูกลงเรื่อยๆนะคะ อันนี้ Michael Kors นะ แต่ว่าหลายๆคนน่าจะรู้จัก อันนี้ราคาเต็มนะ ชาเซอร์ ลด 15 เอง สาขานี้แทบไม่ลดเลยนะ ลดน้อยมาก อันนี้เหลือ 11 เหรียญ เป็นเสื้อเบสิกธรรมดานะคะ อันนี้น่ารักดีนะ แทบไม่ลดเลยค่ะ ชาเซอร์ คราวที่แล้วลด 7 เหรียญ คราวนี้ขึ้นมา 16 เหรียญ แปลกมากเลย อันนี้แบรนด์อะไร ลดเหลือ10เหรียญ Coat and Stone 10เหรียญ ยังไม่ถูกนะคะ ไม่เอา เมื่อกี้15เหรียญ ตัวนี้เหลือ5เหรียญเหมือนกันเลยค่ะ อันนี้ไม่เข้าใจพนักงานเขาติดป้ายนะคะ เหลือ5เหรียญ แต่ไซส์มันเล็กไปนะคะ จะไม่เอา ถ้าไซส์ใหญ่อาจจะเอา มีอะไรน่าสนใจ Calvin Klein เหลือ12เหรียญนะ 12เหรียญถ้าตีเป็นเงินไทย360บาทนะคะ อันนี้ชาเซอร์ ลัคกี้แบรนด์มาดูกัน 12เหรียญยังไม่ถูกนะคะ ต้องแบบ5เหรียญถึงจะถูก 10เหรียญ โอเค ไปดูตรงอื่นต่อ ไซส์ S ไซส์ small ไซส์ medium มาดูตรงนี้ โห ตรงนี้เยอะมากเลยนะคะ ป้ายแดงหมดเลยตรงนี้ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ Calvin Klein เหลือ24น่ารักดีเนาะ น่าจะถูกกว่านี้นะเนี่ย จะซื้อไปใส่เองค่ะ โอเค ทอมมี่เหลือ10เหรียญ เดี๋ยวจอยขอไปดูไซส์ใหญ่เลยดีกว่า โอเค Michael Kors
มาค่ะ จอยจะโชว์ให้ดูว่าจอยซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ก็ที่จอยพาไปก็จะมี TJ Maxx นะคะ แล้วก็ Marshalls โอเค เรามาดูกันตัวแรก ตัวแรกจอยได้มาจะเป็นชุดว่ายน้ำจอยเคยบอกไปแล้วว่า ช่วงต้นปีเนี่ยเวลาถ้าจอยเจอชุดว่ายน้ำราคาไม่แพงจอยมักจะซื้อมานะคะเพราะว่าฝรั่งชอบท่องเที่ยวนะคะแต่ก็ไม่รู้ช่วงนี้ติดโควิดก็ไม่รู้ว่าจะได้เที่ยวหรือเปล่านะคะแต่ถ้าเจอแบบแบรนด์ดีราคาไม่แพงจอยก็ซื้อมาโอเคเหมือนตัวนี้แซ่บมากนี่ให้ดูคือเว้าลึกมากเลยนะคะไม่ว่าจะทั้งหน้าทั้งหลังนะคะแล้วช่วงขาก็เว้าสูงด้วยนะคะอันนี้เป็นแบรนด์ดีค่ะ Tina Trunk นะคะนี่แบรนด์เป็นแบบนี้อันนี้เป็นแบรนด์ของอเมริกาเนาะของใหม่พร้อมป้ายราคา 4,200 4,200 4,300 ตัวนี้นะคะ แล้วใน Marshalls เนี่ยเขาขายอยู่ 29 เหรียญ99 ก็ขายประมาณ 30 เหรียญก็ 900 นะคะ แล้วเขาลดราคาเหลือ 12 เหรียญจริงๆ มันก็ยังไม่ถูกสุดๆหรอก แต่จอยคิดว่าราคา 12 เนี่ยจอยสามารถซื้อเอามาแล้วทำกำไรได้นะคะ ก็เดี๋ยวจอยจะตั้งขายเนี่ยอยู่ราวๆที่ 40 เหรียญนะคะ เผื่อลูกค้าต่ออีก ลูกค้าชอบต่อส่วนมากไม่ 35 เหรียญก็ 30 เหรียญนะคะ จอยคิดว่ายังไงโอเค ถ้าขายไปในราคา 30 จอยก็ยังได้ 10 กว่าเหรียญนะคะจอยก็เลยคิดว่าโอเค ซื้อมานะคะจอยก็เลยซื้อมานะคะ ตัวนี้เป็นสีส้มนะคะ น่ารักดี ต่อมาตัวนี้ เนี่ยถ้าใครดูต้นคลิปนะคะ จอยเอาให้ดูเปรียบเทียบนะ มีตัวหนึ่งที่จอยเจอ 117 เหรียญสีขาวกับตัวนี้ 10 เหรียญ จอยไม่รู้จักแบรนด์นี้นะคะ ข้อดีของการไปเดิน TJ Maxx เนี่ย ที่เขามีรันเวย์ข้อดีตรงที่ว่าแบรนด์ที่จอยไม่รู้จักอ่ะ บางทีเราไปเดินเจอใช่ไหมคะ อ๋อ เราก็จำไว้ว่าแบรนด์เนี้ยเขาขายกันประมาณเท่าไหร่ เราก็จะได้จำว่าอ๋อแบรนด์นี้นะ มันเป็นแบรนด์เนม high-end หน่อยนะ คราวหน้าถ้าเราไปเจอร้านมือสองหรือมาเจอตอนที่เขาลดราคาเนี่ยก็ซื้อเอามาขายได้ จอยก็คิดอย่างนี้จอยก็เดินไปอุ้ย100 กว่าเหรียญไม่เอาไม่เอาราคาต้นทุนแพงไปก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ ทั่วร้านค่ะ ไปเจอตัวนี้ เจอตัวนี้จอยฮะ แบรนด์เดียวกับเมื่อกี้เลยที่เห็นเมื่อกี้ตั้ง100กว่าเหรียญอันนี้เหลือ10เหรียญเอง นี่ค่ะลดเหลือ10เหรียญ นะคะลดเหลือ 10 เหรียญนะคะจอยก็เลยเอามานี้ค่ะ Love the Label นั่นเอง แล้วสไตล์เป็นสไตล์โบโฮเหมาะที่จะขายช่วงสปริงกับซัมเมอร์ที่นี่มาก ๆ เลยนี่สไตล์เป็นแบบนี้ แล้วก่อนที่จอยจะซื้อมาจอยก็ลอง search ดูก่อนว่าใน eBay ขายกันเท่าไหร่ส่วนมาก เขาขายกันอยู่ราคา 70 เหรียญ ก็คุ้มที่จะลงทุน10 เหรียญซื้อมา 70 ถูกไหมคะเผื่อลูกค้าต่อนู่นนี่นั่นอะเผื่อเวอร์เลยลูกค้าต่อสัก 50 ก็ยังได้กำไร 40 โดนหักนู่นหักนี่ก็ยังได้ประมาณ 30-35 เหรียญนะคะโซก็เลยเลือกที่จะซื้อมาแล้วอันนี้น่ารักดีเป็นลายดอก ลายดอกแล้วอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสไตล์โบโฮนั่นเองอย่างที่จอยบอกทรงน่ารักดี นี่แหละ ตัวนี้คุ้มนะ ตัวนี้คุ้มได้ในราคา 10 เหรียญพร้อมป้ายราคาเสร็จแล้วจอยก็ซื้ออันนี้มา ซื้อดอกทิวลิปมาค่ะนี่เป็นดอกไม้ปลอมนะคะอันนี้10เหรียญซื้อมาเนี่ยแพงเนาะ10เหรียญ300ต้องใช้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจอยจะเอามาถ่ายรูปลงในเพจแล้วก็ลงใน IG นะคะจำเป็นจะต้องมี prop นั่นเองนะคะเพราะว่าในบ้านจอยไม่ค่อยมี prop เท่าไหร่นะคะเลยจำเป็นว่าจะต้องไปซื้อ prop มาเสร็จแล้วไม่พอซื้ออันนี้มาอีกอันนึง เป็นต้นไม้ปลอมต้นอะไรไม่รู้นะคะแต่ว่าที่ซื้อมาเนี่ยเพราะจอยชอบตัวกระถางอะค่ะตัวกระถางเนี่ยคือทำเป็นแบบสีธรรมชาติเนาะแล้วตัวใบเนี่ยไม่ใหญ่มากนะคะเดี๋ยวจอยจะเอามาวางบนเก้าอี้นะคะแล้วก็ถ่ายคู่กับหุ่นแบบนี้นะคะที่จอยตั้งใจแล้วหุ่นใหม่ที่จอยบอกเมื่อคลิปคราวที่แล้วนะคะหุ่นก็เพิ่งมานะเดี๋ยวจอยก็ต้องเอาหุ่นมาประกอบเสร็จก็ต้องถ่ายรูปสินค้านะคะที่จอยจะเอาลงขายในร้านบูติกนะคะก็จะเริ่มลงทั้งหน้าเพจเริ่มลงทั้งใน IG แต่ว่าต่อไปนี้จอยจะลงเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะคะจะไม่ได้ลงเป็นภาษาไทยแล้วนะคะก็เพราะว่าจอยมองว่าโอเคจอยอยู่ที่เมืองนอกเนาะแล้วสินค้าก็เป็นสินค้าเมืองนอกจอยก็เลยมองว่าถ้าจอยลงขายเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะดีกว่าไหมก่อนหน้านี้คิดว่าจะขายคนไทยด้วยกันแต่ยังไงขายคนไทยด้วยกันเนี่ยจอยก็ลงโพสต์รีวิวทางช่อง YouTube ทุกคนก็จะเห็นสินค้าทุกแบบที่จอยเอามาขายนะคะแต่ถ้าจะไปลงในหน้าเพจหรือทาง IG แล้วก็หน้าเว็บไซต์อะค่ะคือต่อไปจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย นะคะที่จอย plan เอาไว้นั่นเองคือบอกเอาไว้ก็ไม่ต้องตกใจถ้าใครเข้าไปติดตามทั้งหน้าเพจแล้วก็ทั้งหน้า IG จะเป็นภาษาอังกฤษเนาะโอเคอันนี้ก็คือของทั้งหมดที่จอยได้มาเสียใจอ่ะไปได้มาแค่2ตัวเองตั้งใจไปว่าเฮ้ยไปแล้วไม่ได้ Shopping มาเนี่ยประมาณ10วันเกิน10วันด้วยประมาณ12วันคิดว่าน่าจะมีสินค้าลดราคามากกว่านี้นะคะแต่ว่า ลดน้อยมากๆเลยจอยไปสาขาที่คราวที่แล้วจอยไปมาคราวที่แล้วเนี่ยป้ายเหลืองเยอะกว่านี้อีกอันนี้ไปมีป้ายแดงป้ายเหลืองก็แทบจะไม่ลดราคาเทียบเท่ากับจะเป็นแบบราคาแทบไม่ได้ลดเลยนะเดี๋ยวยังไงจอยก็ว่าจะทิ้งช่วงอาจจะทิ้งช่วงไปแบบประมาณสักต้นเดือนเลยหรือไม่ก็ไปปลายเดือนนะคะเดี๋ยวจะไปเช็คดูอีกทีนึงว่าเขาเริ่มลดราคาหรือยังเพราะว่าถ้าไปติดๆเนี่ยราคาเขายังไม่ลดแต่บอกไว้ก่อนว่าแต่ละสาขาก็มีการลดราคาที่ไม่เหมือนกันนะถ้าใครมีเวลาสามารถไปได้หลายๆที่ก็ลองแวะไปหลายๆที่แล้วกันนะคะแต่สำหรับที่จอยไปสำรวจมาคราวนี้ยังไม่ค่อยลดราคานะก็เลยเอามาบอกต่อเผื่อใครเป็นแม่ค้าพ่อค้าสรรหาสินค้าขายเหมือนยังจอยนะคะก็อย่าเพิ่งไปตอนนี้ยังไม่ลดอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งเสียเวลาตอนนี้ยังไม่ลดอ่ะโอเควันนี้จอยไปก่อนแล้วยังไงมารอติดตามดูว่าคราวหน้าจะมีคลิปอะไรเอามาฝากกันอีกนะคะวันนี้จอยไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ